สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม World of Tanks ยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่เกม World of Tanks กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย World of Tanks เกมยิงรถถังสุดมันจากค่ายเกมดังอย่าง Wargaming ในเกมนี้จะประกอบไปด้วยรถถังจากหลากหลายนานาชาติให้คุณสามารถที่จะเลือกเล่นได้อย่างจุใจ และคุณสามารถเลือกเล่นรถถังที่เหมาะกับคุณได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถถังหนักรถถังกลางรถถังเบายานเกราะพิฆาตรถถังหรือปืนใหญ่อัตจรคุณก็สามารถที่จะเล่นได้โดยถ้าเกิดคุณเป็นพวกชอบสายแต่งรถแล้วก็เกมนี้ก็มีระบบแต่งรถให้เหมือนกันคุณสามารถอัปเกรดอาวุธและแต่งละเลงรถถังคุณได้อย่างอิสระตามใจสั่งมา
ไอ้เหี้ยแค่
และแน่นอนนี่เป็นเกมฟรีฟรีในที่นี้ก็คือไม่ต้องซื้อเกม เกมนี้คุณสามารถที่จะโหลดเล่นได้ทั้งบน PC บนเครื่องคอนโซลและบนมือถือไม่ว่าจะเป็นทั้ง Android หรือ iOS คุณก็สามารถเล่นได้โดยเวอร์ชันบนมือถือมันจะชื่อว่า World of Tanks Blitz และตอนนี้ World of Tanks ก็ได้กลับมาอีกครั้งกับการเป็นสปอนเซอร์ทีมใน Formula 4 ซึ่งมีอินฟลูเอนเซอร์จากฝรั่งเศสที่ได้ live stream เปิดตัวของแต่ละทีมให้ดูว่าแต่ละทีมนั้นมีสปอนเซอร์อะไรบ้าง ซึ่งในยอดไลฟ์นี้ก็มีคนดูมากถึง 178,000 คนเลยทีเดียว และตั๋วการแข่งขัน Formula 4 GP Explorer ก็ขายหมดในเพียง 30 นาที ซึ่งถือว่าโคตรไวสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สนใจจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ เชิญใช้ลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างคลิปของผมได้เลย โดยในลิงก์ผมจะแปะโค้ดไว้ให้พร้อมอยู่แล้วชื่อว่า COMBAT คุณสามารถที่จะเปิดใช้โค้ดนี้พร้อมกับสมัครบัญชีได้เลย โดยในโค้ดจะมีรางวัลพิเศษให้อาทิเช่น รถถังพรีเมียมอังกฤษ Cromwell B รถถังเช่าพรีเมียมพิเศษ 3 คัน อันประกอบไปด้วยรถถังเยอรมันไทเกอร์ 131 ยานเกราะพิฆาตสหรัฐ T78 รถถังเบาจีน Type 64 เงินในเกม 250,000 เครดิต บัญชีพรีเมียมพิเศษอีก 7 วัน ให้ไปเล่นกันแบบฟรีๆได้เลยครับผม มา KV2 2 คัน มาพี่ก้าว
อยากวัด
The Bag
ว่าแต่กูต้องไปวิ่งลายไหนวะอ๋อ
วิ่งลายน้ำนั่นเราอะขวาสุดลาย H9 ต้องไปเล่น H9 เรา
โอเคเว้ยโหลด AP รอไว้แล้ว
ส่วนในเกมก็มึงก็วิ่งสเกลอยู่ระหว่าง F5 กับ F6
ไป
วิ่งขึ้นลง
ด่วนเลย
ไปละอุ้ยอุ้ยบอกความเร็วนี่มัน
ด่วนเลย
ลงข้างหน้าได้เลย
เฮ้ย
О, лайно, я вибачаюсь.
นี่ นี่
ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ
กูมาแบบแพ็คคู่
กูแล้วยิงไม่เข้าด้วยนะ ตายเลยคนละนัด
เฮ้ยพี่
ใจกล้าป่ะน้องใจกล้ามึงก็วิ่ง
เจ๊ก
กล้าก็วิ่งลงมา
เอ้ยกูจะตายกูจะตาย
กล้า
กูจะตายแก้วกูจะตาย
เดี๋ยวเราเปลี่ยน
เฮ้ยเกม
ชาร์จชาร์จชาร์จ ชาร์จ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 มาชาร์จมา
มึงเล่นเหี้ยเลย What the fuck โอ้กูพูด โอ้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะไรวะเมื่อกี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากไม่ใช่ Wolf Tank เอ้ยไม่ใช่ Wonder ไง มี damage เลย
ตายเลย
เดือดชิบหายเป็นคนเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตู้ ไอ้เหี้ย
วิ่งไปเลย
เวียงไง
ผมบอกว่ามึงตาย
เฮ้ย เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย ถอยถอย ถอย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เออ
เปลี่ยนแน่เกมเปลี่ยนแน่อ้าว
เฮ้ย
กูโหลดเสร็จพอดีมึงโดนมึงโดน
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
โอ้ยโชคดีพี่ฉลับพี่ไอ้เหี้ยมัน
มึงรู้ไหมเลือดกูเหลือ18อะมันเป็นข้อดีของกูเพราะกูจะโหลด7 วิไอ้เหี้ย
เอาเลยพี่เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไอ้ดีเลยโอ้ชนะ
กูต้องขอบคุณที่กูติดเป็นนิสัยที่กู
ยอด
up skill นั้นเอาไป up skill ไอ้นี่ไงไอ้เขาเรียกว่า skill อะไรนะไอ้ผลโหลดไอ้นั่นเวลาเลือดเราเหลือน้อยมันจะ
ถ้าเลือดน้อยจะโหลดเร็ว
อะดรีนาลีนสูบฉีดอะ
เยี่ยมพี่
ยิงกูไม่เข้าหรอกูยิ้มเลยเห็นนัทฮอนเลยยิงกูไม่เข้ากูยิ้มเลย
<laughs> สนุกดีพี่ อะไรอะ
รถออกจะเจ๋งดี
อะไรคือตัวถังเชอร์แมนแต่หัวT34วะ M48 <laughs> What the fuck
กันกูก็จะเอาตัวตึงกูไปแล้วกันนะกัน
ไหนพี่ไหนพี่เอาจัดมาดี
ตัวตึงกู ไม่ต้องกลัวใครวิ่งเข้าใส่กดลูกทองรัวๆเล่นแบบยิงโง่ๆตายทิ้งยังได้เลย
โอเคแบบนี้มีสองทางระหว่างในเมืองกับด้านซ้ายตึงๆเลือกเอา
ด้านซ้ายตึง
วิ่ง ลงเขาเล่นลงเขา
ไป
ซ้ายสุด
โอเคลุย
ด่านนี้ต้องเล่นอย่างนี้ล็อกเป้าแล้วยิงอย่างเดียวไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมากโหลด 1.89 วิอ่ะไอ้เหี้ย
ผมพี่ 1.8 ของผม 1.93
ของพี่ 1.89
แล้วพี่
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะผม5 วิ
เฮ้ยก็ได้อยู่ ไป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 ขึ้นไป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 
โอ้โหเต็มเลย
ขึ้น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 เกมระวังตายเลย
ถอย ถอยแป๊บถอยแป๊บถอยแป๊บ
ระวังตายเลย
ให้เพื่อนดันกัน
ดันดันดันเฮ้ยอย่าถอยมาดิดันขึ้นไป
ถอยไปน้องอย่าขวางพี่ พี่มาแล้ว
อะไรวะ
แล้วกูกดลูกทองแล้วเจอของแข็งต้องกดลูกทอง
อะไรวะเกม
เข้าทุกนัด
สแปมมันพี่สแปมมันพี่
ถอย ถอย
สแปมมัน
ถอย
ไปไปต่อไปต่อ นี่สแปม
ยิงยิง
สแปม ผมจะตายพี่
ก่อนนะรถเหี้ยเนี่ยแม่งโกง
มาแล้ว พวกกูมาแล้ว ไอ้น้อง
อืมอะไรของมึงอะไรของมึง
เออไอ้น้อง
เดี๋ยวมาเถียงกูเหรอเถียงกูเหรอ
ไอ้น้องไอ้น้อง
กูเหรอ
ไอ้น้อง
อืม
แคปเลยพี่แคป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 เลยแคปเลยไอ้ฝั่งนู้นมันก็โอ้โหดูฝั่งนู้น กูแคปก่อนละ
จับกี่ครั้งกี่ครั้งก็มันไอ้เหี้ยคันนี้บอกเลย
จริงเลยมันจริง
บอกแล้วมันเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากเลยรถเหี้ยวิ่งยิงวิ่งยิงอย่างเดียวไอ้เหี้ยกด damage ไปเกือบ900ไอ้เกือบ1,000ไอ้เหี้ย
จริงพี่
ยิงอีกนัดหนึ่งใน damage 1,000 damage 972
ยังไวพี่ ยังไว GG ไอ้เย็ดเข้ผมว่าเรามาถูกทางแล้วพี่
อ่ะจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วดิจบสิครับทำไมจะไม่จบ
เจอของแข็งให้ทำไงกดลูกทองแล้วซอยรัวๆ KV1 แล้วไงไอ้เหี้ยกดลูกทองไปมันก็หงอยไอ้เหี้ย เชียคิวเหี้ยเนี่ยแม่งโกงไอ้เหี้ยโกงที่สุดในบรรดา tier 5แล้ว
แม่ง เป็นไงครับคุณผู้ชมเห็นถึงความสนุกของเกมนี้หรือยังครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด COMBAT กันด้วยนะครับผมแล้วก็มาเล่นกันแบบนี้ได้เลยครับผม
โอ้แล้วสู้กับตัวตึงๆเท่านั้นเลยฝั่งนู้น KV85 อีกไอ้เหี้ย
โอ้ เอาละได้ตึงจริงแล้วแบบเนี้ย
ไปตามเพื่อนไปแล้ว
แน่นอนพี่ เราต้องตามเพื่อนแล้วจังหวะนี้ไปไหนไปด้วยกัน Let's go
แต่ฝั่งนู้นตัวปัญหาก็น่าจะเป็น KV8 นะมี KV8 กับ KV1 ที่พอดูน่ากลัวที่เหลือก็เฉยๆแล้วก็แรปเพิร์ดด้วยเนี่ย
มีเด้อพี่ อ๋อนี่ไง เลี้ยวผาด
รีวพาดที่ไม่ใช่รีวพาดหนึ่งอะ
เลี้ยวผาดศูนย์เนี่ย <laughs> รุ่น zero รุ่น World War II ด้วย World War II Edition นี่
ถ้าแรปเพิร์ดหนึ่งโหลดไอ้เหี้ยแรง10
ใช่แรง10นะ อ้าว
นาน
แตกหนึ่ง มันมีจอนฝั่งนู้นมีไอ้ฮุมเมลแล้วก็บิชอป
เมลก็อะไรเยอรมัน บิชอปก็อังกฤษ
ใช่ เมื่อก่อนคนไทยชอบเรียกว่าอะไรว่าหำแมวหำแมว เฮ้ย
ข้างหน้าเควี
ถ้าเราฆ่ามันได้เราก็จะเป็นฮีโร่
วัตซับบีจิง
我在北京。
บอกแล้วว่าอย่าไปรับ
โอ้ย
damage มัน
ของกำลังหลบวิ่งกำลังจะหลบเลย
ให้จอนยิงให้จอนเพื่อเรายิง
ไหนๆก็รับ damage แล้ว มึงต้องชาร์จแล้วจังหวะเนี้ย
โอเคพี่
ชาร์จ
โอเคพี่โอเค
ชาร์จรับ damage ให้แล้ว
โอเคพี่
Цап, ну, цап такой, на тебя, сука, на, говорю тебе, бля, не лезь, кой полез, она, горячая, обожжешься, говорю тебе, бля.
มันต้องชาร์จแล้ว
เออกูมาเยอะกว่าไอ้
ข้างหน้าข้างหน้าเควีหนึ่ง
เพราะถ้าเกิดมึงไม่ชาร์จมึงตายไอ้เหี้ยช็อต
โหลด โหลด โหลดลูกแพงๆ
เจอของแข็งตลอดลูกแพงๆเก็บ KV1 ได้เราก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วแบบเนี้ย
เควีโพ
ปึ๊บยิงเด้งเหมือนกันพี่ มันเจาะโอ้โหมันไอเชี่ยแม่งก็เอาลูกเข็มยิงผมเหมือนกันเนี่ยโอ้โหไอเชี่ย
อะไรวะเนี่ยทีอะไร ที34ที34
นี่ไงยิงมึงตรงเนี้ยไง โอ้ยเอาตายคู่เลย
แม่งมองมองแต่นั้นอ่ะไม่ยอมเข้าหลังอ่ะ
แย่ละ
โดนบิชอปลง
แย่ละโอ้โหไอเชี่ยนี่มึงก็ สแปมเน้นกูจัง
มวยปืน
นี่ผมจะให้ดูว่าผมโดนอะไรมั่งเจาะกอหัวผสมแข็งระเบิดแรงสูงอยู่มีอยู่แค่นี้ <laughs> ไม่มีลูกธรรมดาผสม
ลูกทองล้วนๆ
ดูซิว่าใครเพิ่งมา <laughs> โอ้โหเชี่ยมาสองคันเจริญพรทญาติโยม โอ้โหซ่าไม่ได้แล้ว
รับ damage ไม่ได้นะต้องให้คนอื่นรับ damage แทนนะ เกือบโดนลูกทองแล้ว
เก มก็นะ
ที่จริงอะไอเกมควรวิ่งล่องกลางวิ่งเข้าล่องกลางเลยเกมวิ่งเข้าล่องกลางแล้วไปแปะอยู่แถวหินประมาณตรงเนี้ย
หลบแป๊บ อ่าแป๊บนึง แล้วเครื่องกูพัง
มันจะเล่นอยู่สองที่อะเล่นอยู่ตรงนั้นแล้วก็
เอ้า
เล่นอยู่ตรงไอที7เนี่ย
พี่ <laughs> เกมตาย
โดนสปอตเนี่ยเห็นปะล่ะ
สปอร์ต
ต้องรีบไปชิงก่อนไอ้เหี้ย
ไปแล้วที3485ไปแล้ว
ฝั่งนู้นเล่นลายนี้ตั้งรับ นานแน่นอนมึงวิ่งเข้าไปแต่มึงจะไม่สามารถแคปได้ถ้าลายนี้ไม่มีตัวกูรู้เลยว่ามันจะเล่นกันยังไงตรงกลางเนี่ยมึงเห็นลาย A7 A8 ไหม
อ่าฮะ
มันจะดัก
โอเคโอเคเข้าได้แต่เราจะแคปไม่ได้
ใช่มันจะแคปไม่ได้นั่นแหละคือปัญหาของเราเว้ยและอีตาเนี้ยไอ้ลายเมืองมันจะยื้อกันอยู่ตรงนั้นอะจนกว่าทีมเราอะหรือไม่ก็ทีมมันอะตายในเมืองอะแตก
เข้าใจแล้วพี่
กูดูกูก็รู้แล้วเนี่ยไอ้เกมยื้อไอ้สัส
นั่นสินะเงียบผิดปกติไม่มีใครเลยแสดงว่านั่น
ทิ้งไอเอสไว้คันเดียวอยู่ที่ฐานเลย
ผมนี่ผมนี่ผมนี่ ผมนี่ผมนี่
รอชาเลนเจอร์ยิง
โอ้ยเวนถอยก่อน
จะเป็นยานก่อพิฆาต
ถอยก่อนถอยก่อน
สั่งให้พวกกูแคปมึงไม่ดูเลยว่าตรงเนี้ยมันมีเหี้ยอะไรแล้วข้างหลังมันมีเหี้ยอะไรซ้อนอยู่
ถอยไปเลยพี่
ลูกทองด้วยนะจอนเล่นลูกทอง
เอาพี่ <laughs> โคตรเอา ไปไปจังหวะนี้แหละพี่เราดักพี่ คอยเล็งเลย
เห็นตรงที่พี่ยิงไปปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ไงมึงเนี่ยโอ้โห แม่ ฟิน โอ้โห จะ ยิงที่เพื่อนเข้าไปยิง วะย้ำสแปมนั่นแหละไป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 จอนยิงมาแล้ว
กูจะตายเพราะจอนนั่นแหละจอน
ใช่ไง นี่ไงนี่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 จริงไม่ได้อยู่หลังไอ้นี่
แต่กูยิงได้
โอ้โหไอ้พี่เจ๋ง
แต่มุมกูยิงได้
เยี่ยมเว้ย
มุม กูจอดแคปแล้ว
เฮ้ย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 ยิงได้ปะวะได้อยู่หรือเปล่าโอ้โห
โดนไอ้ตัวเหี้ยตรงนี้เรา ล้างระเบิดเลย
ลางแตกเลยเหรอโอ้โห
ยิงแม่นยิงซะแตกเลย เกมพลิกชนะเฉย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เหมือนจะ
โอเคเราพักไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า หูฟังพี่แบตจะหมดพี่ต้องไปชาร์จเลย เป็นไงครับคุณผู้ชมสนุกกันไหมเอ่ยถ้าเกิดสนุกกันก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจคอมเมนต์อะไรกันให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดพร้อมกับโค้ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วใต้ล่างคลิปนี้นะครับอย่าลืมใส่โค้ด COMBAT แล้วก็ไปสมัครบัญชีแล้วก็โหลดมาเล่นกันมันๆสนุกๆแบบนี้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ